อีกหนึ่งแล้ว ยังไม่ได้เป็นข่าวดีจริงๆเป็นวันวาเลนไทน์ธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วก็ที่เพลงเขียนในแคปชั่นน่ะมันคือเขียนเรื่องการ์ดที่เขาให้เป็นคำความรู้สึกดีๆที่เขาเขียนให้อะไรเงี้ยหลายๆท่านอาจจะอ่านไม่ถึงอ่านยังอ่านไม่จบข้อความนะคะ อุตส่าห์เขียนไว้ข้างล่างแล้วนะว่ายังไม่ได้ขอแต่งงานแต่ก็ขอบคุณนะคะที่ congratulate กันมาแต่ว่ายังค่ะ
ใกล้ยังฮะใกล้ยัง
ถามว่าใกล้ไหมเพลงว่าเราไม่ได้รีบแต่ถามว่าเรามีคุยคุยกันบ้างไหมก็มีค่ะ
เออ มองไว้ไหมคะว่าสักกี่ปีกี่เดือนดี หรือว่าแค่รอเขาเซอร์ไพรส์เราก็จะพร้อม say yes
ก็น่าจะรอแบบนั้นแล้วฝากถามด้วยได้ไหม
คือส่วนตัวเราพร้อมแล้ว
คือเพลงคิดว่ามันคงเป็นจังหวะชีวิตด้วยล่ะค่ะในในในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาเนาะอย่างที่หลายๆท่านทราบกัน แต่ก็เราก็ไม่ได้รีบแล้วก็ยังถามว่าอายุเยอะไหมเราก็ยังไม่ได้ยังไม่ถึงสามสิบคือเราไม่ได้อยากจะรีบเพราะว่ายังเชื่อว่ายังมีในเรื่องของงานทั้งเป๊กแล้วก็ตัวเพลงเองนะคะที่ที่ยังต้องทำงานหลายๆอย่างที่เรายังยังรู้สึกว่ารออีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยมันมันคงคงไม่ได้นานเกินรออะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเทียบ
มีมีพูดคุยกันบ้างค่ะ คือทิศทางคือเหมือนเราก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราอยู่ตรงนี้อยู่เคียงข้างกันมาหลายปีนะคะเพลงคิดว่าประมาณเป็นระยะเวลาเกินห้าปีหกปีแล้วแหละ ก็ถามว่าเรามีคุยกันไหมเรามีคุยกันแหละ แต่ว่าถามว่าจะต้องปีนี้ต้องเดี๋ยวนี้เดือนนี้อะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่ได้อยาก fix เพราะเราไม่อยากให้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ pressure แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันต้องเห็น future ด้วยกันนั่นแหละ
แม่ว่ายังไงบ้างตอนที่แบบเออมีข่าว
คุณแม่เนี่ยเป็นสิ่งที่แบบอยากให้ฝากถามนะ บางทีบางวันคุณแม่ก็จะบอกว่า แต่งสักทีสิอยากมีหลาน แต่บางวันก็จะบอกว่าแม่ห่วงเพลงมากๆเลย แม่ยังไม่อยากให้แต่งงาน
แล้วแต่วัน
แล้วแต่วันเพลงก็แบบมามีสรุปเอายังไงดี <laughs> คุณแม่เหรอคะ หลังๆคุณแม่เห็นเพื่อนเพลงอ่ะเริ่มมีน้อง คุณแม่ก็เลยจะบอกว่าอยากให้มีบ้าง แต่บางวันก็แบบเพลงอยากแม่อยากให้เพลงอยู่กับแม่ไปตลอดชีวิตเลย แม่ไม่อยากให้เพลงแบบย้ายออก <laughs> เอออะไรอย่างเงี้ย
แต่ทางทางฝ่ายชายเองเขามีไปพูดคุยกับแม่ไหมคะว่าแผนต่างๆว่ามันจะแนวโน้มยังไงอะไรเงี้ย
จริงๆแล้ว สิ่งที่เพลงเห็น commitment เยอะที่สุดเลย มันคือวันที่คุณพ่อหลับ แล้วเขาเดินไปจับมือจับมือคุณพ่อ เกี่ยวก้อยคุณพ่อในวันที่คุณพ่อหลับ แล้วก็จับมือคุณแม่แล้วก็บอกว่าเป๊กจะอยู่ตรงนี้และเป๊กขอเป็นหนึ่งคนที่จะอยู่ตรงนี้ตลอดไป อันนี้คือคำที่แบบเพลงไม่เคยได้พูดนะคะ แต่ว่ามันก็เป็นความรู้สึกดีๆที่ที่ที่เขาเคยได้พูดไว้ ในวันที่คุณพ่อยังยังอยู่ตรงนั้นกับเรา
ณตอนนั้นเราเห็นแล้วเรารู้สึกยังไงบ้าง
เรารู้สึกว่า
คนนี้แหละ
มัน มันเป็นคำที่คุณพ่อชอบแซวอยู่เสมอว่าแบบจะแต่งยังอะคบกันจะรอเจ็ดปีเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าวันนั้นเขาก็เลยบอกว่าพ่อคะเป๊กมีคำตอบมาให้พ่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยอืมทั้งหมดทั้งมวลก็คืออย่างที่บอกค่ะว่าเราไม่ได้รีบแต่ว่าถามว่าเราเห็น future ด้วยกันไหมมันก็คือ
แต่ถ้าเขามาคุกเข่าก็พร้อม
<laughs> ก็เราตอนตอนนี้ยังว่างอยู่ค่ะ <laughs> ก็
ฝากถึงเขาไหม ฝากถึงเขาหน่อย
เอาวันที่พร้อมไม่กดดัน <laughs> ค่ะ
ก็คือตอนนี้งานในวงการยังจะมีให้ติดตาม
ได้หมดค่ะตอนนี้อืมได้อยู่ค่ะ